วันนี้นะคะมาสำรวจแปลงถั่วลิสง โซนนี้นะคะ อายุยังไม่ถึง2เดือน แต่งามงามพี่น้องเอ้ย มันคือบนอน อันนี้คูนดินให้เนาะตอนที่ต้นเขายังบ่ทันได้แทงเข็มดีแต่ตอนนี้นั่นเป็นตะโดกเป็นตะโดกพี่น้องเบิ่งเข็มเขา นี่คือเข็มถั่วเขาจะแทงลงดินจังซี่ เพื่อที่สร้างเมล็ดเนาะค่ะ นี่เบิ่งถ้าสมมุติว่าเฮามานอนมันมานอนกิ่ง มันก็อาจจะแทงลงไปดิน แต่ตัวนี้มันคือตั้ง มันยังบ่ทันได้นอนเนาะแต่เข็มนี่หลายพี่น้องนะทุกข้อทุกข้อ งาม อันนี้เฮาปลูกหลุมละ1เมล็ดเด้ค่ะ หลุมละ1เมล็ด เพื่อหยังเพื่อความที่เฮาสิเฮ็ดให้มันเป็นเมล็ดหัวที่ใหญ่เนาะค่ะ สมบูรณ์ หลุมละ1เมล็ด บางเจ้าเขาเจ้าก็จะปลูกหลุมละ2เม็ด3เม็ดเนาะค่ะ แต่เฮานั่นเป็นการบ่มเมล็ดบ่มเมล็ดให้มันงอก แล้วก็เอามาลงหลุมเพื่อความชัวร์ของการงอกเนาะค่ะ นี่นะคะ จะใช้แค่1เมล็ดต่อหลุม นี่เบิ่งเข็มบัดนี้ มันจะบ่มีแนวหลายๆต้นไปแย่งอาหารกันเนาะค่ะเนาะก็สิเฮ็ดให้ฝักของเขาสมบูรณ์ เดี๋ยวตอนที่เฮามาเก็บผลผลิตเฮาก็สิมาเบิ่งอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือบ่ได้ฉีดสารกำจัดแมลงหรือว่าป้องกันเชื้อราใดๆเด้ค่ะ อันนี้ให้แค่เพิ่งจะให้แค่ปุ๋ยเคมีที่เป็นปุ๋ยยูเรียเนาะค่ะเนาะอ้อยแค่2รอบเนาะค่ะ ตอนที่ต้นพันธุ์อายุประมาณถ้าจำบ่ผิดเนาะค่ะ2อาทิตย์นะคะ2อาทิตย์ แล้วก็อีก2อาทิตย์ก็มาใส่ให้อีกเนาะค่ะ เป็น2รอบ แต่รอบนี้ก็คือยังทันได้ใส่เนาะค่ะเนาะว่าจะเอา15 15มาใส่เนาะค่ะ เพราะว่าความงามของเขาก็ถือว่าโอเคเนาะค่ะ ปุ๋ยเกล็ดใดๆก็ยังทันได้ฉีดเด้ค่ะแล้วก็เฮาก็มาเอาหญ้าคือหน้าฝนเนาะค่ะเนาะได้ส่ำนี้ล่ะค่ะหญ้าที่เฮ็ดเพราะว่าก็บ่ค่อยมีเวลามาดูแลปานใดก็มีการไถเนาะค่ะ ไถแล้วก็คือไถมือเนาะค่ะเนาะเอามือดึงไถซิ่งเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ แต่ว่าโซนตัวนี้ก็จะเป็นอายุยังทันได้ถึงเดือน ปลูกประมาณสิงหายังทันได้เต็มเดือนดีค่ะ ตัวนี้ เราจะปลูกถั่วลิสงแบบว่า หลายรุ่นเนาะค่ะ เพราะว่าเราจำหน่ายเองเนาะค่ะ จำหน่ายเอง อันนี้เขาก็กำลังลงเข็มคือกัน แต่ก็ยังคันได้หนาแน่น คือจั่งที่สิเข้า2เดือนเนาะค่ะ เป็นถั่วลิสงฝักใหญ่เมล็ดแดง ที่เราได้พันธุ์มาจากทางกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ ก็เป็นหลุมละ1เมล็ดคือกันค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกโซนหนึ่ง อันนี้ก็เพิ่งจะเริ่มปลูกได้ประมาณ 3-4 มื้อ อันนี้ก็เป็นแปลงข้าวโพดเนาะค่ะเนาะ ข้าวโพดนี่อายุก็ประมาณเดือนละล่ะค่ะ แต่ว่าบ่ค่อยได้ถืกปุ๋ยเท่าใด ก็ซ่างมันเถาะ <laughs> ได้ส่ำใดก็เอาค่ะ ปลูกแซมไปพอได้ต้ม นี่ก็เป็นถั่วลิสงอีกรุ่นหนึ่งค่ะ เขากำลังจะแตกงอก เฮาสิใส่หลุมละ1เมล็ดเนาะค่ะเนาะ 1เมล็ด นี่ค่ะ ความห่างระหว่าง1คืบค่ะ ต่อหลุมเนาะค่ะเนาะ หรืออาจจะมากกว่าหั้น เพราะว่าเฮาลงเลย หยอด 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 ขุดหลุมหยอดเนาะค่ะเนาะนี่ ไม่ใช่ขุดหลุมหยอด คือไถมือ ไถให้เป็นร่อง แล้วก็หยอด หยอด หยอด แล้วก็ไถกลบบางๆค่ะ นี่เนาะค่ะ โซนนี้ นี่ ไถมือที่เฮาใส่ นี่ค่ะ กำลังงอก กำลังงามเนาะค่ะเนาะ เฮาจะปลูก แต่ละอายุ แต่ละเดือนห่างกันเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาจำหน่ายเอง เฮาบ่ได้ส่งแม่ค้าเนาะค่ะ เฮาก็ย้านเฮาขายบ่ทันเนาะ เฮาก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้ อันนี้ก็พามาชมสวนเกษตรที่เฮาเฮ็ดในฤดูฝน ฤดูฝน ฤดูมรสุมค่ะพี่น้อง ฝนบ่ออกจักเทื่อค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อ ทางสวนกะมีเวลาก็เพิ่งสิได้มาทำคลิปเนาะค่ะเนาะ เพิ่งสิได้มาทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งในการทำการเกษตร แต่ละอย่างในสวนของเฮาเนาะค่ะเนาะ เฮาเป็นการทำเกษตรแบบผสมผสานหลายอย่างเนาะค่ะ เน้นการขายเองเนาะค่ะเนาะ จำหน่ายเองเนาะ ไม่ค่อยส่งพ่อค้าคนกลางหรือแม่ค้าคนกลางใดๆเนาะค่ะเนาะ แต่ก็มีบ้าง มีบ้างค่ะ ถ้าพูดถึงว่าหันได้ราคากันกะส่งให้กันประมาณนี้เนาะค่ะ เพราะว่าทางสวนเฮาก็คือจะปลูกแบบ เป็นแบบผสมผสานเนาะค่ะ ไม่ใช่เป็นพืชเชิงเดี่ยวเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นพืชเชิงเดี่ยวนะ เฮาบ่สามารถที่สิเว้าราคากับพ่อค้าได้ เพราะว่าเฮาต้องเร่งเอาผลผลิตของเฮาออกเนาะค่ะเนาะ แต่อันนี้เฮาเป็นการทำเกษตรแบบเชิงผสมผสาน ทำพอเพียงเนาะค่ะ เฮาก็ปลูกไปเรื่อยๆล่ะค่ะ เอาอันนี้ออก อันนั้นใส่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เพื่อที่เฮาอยากขายหยังเฮาก็มาปลูกอันนั้นเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นการเฮ็ดเกษตรบ้านๆของเฮา ในสไตล์สวนรุ้งภูพานที่แบบเฮ็ดง่ายๆ บ่มีหลักสูตรหรือว่าบ่มีสูตรตายโตในการทำเกษตรเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งตามสภาพหน้างานของพื้นที่เกษตรของเฮาเนาะค่ะ ส่วนมากก็จะเน้นแบบบ่อยากใช้สารเคมีเนาะค่ะ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวเฮากับผู้บริโภคนำเนาะค่ะ ส่วนหญ้าที่เฮาที่เห็นแบบนี้เนาะค่ะ ก็ใช้เครื่องทุ่นแรงก็คือเครื่องตัดหญ้าเนาะค่ะ ตามร่องเฮาก็เป็นการใช้แฮงของเจ้าของ ก็คือถ้าเฮาบ่ถอนบ่ดึง หรือว่าบ่ใช้จอบ เฮาก็ใช้ไถเพื่อที่จะดึงไถตามร่องกลบหญ้าเพื่อที่เป็นปุ๋ยให้เขาอีกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีเวลาเฮาก็สิได้มาตามเนาะค่ะ ตามเหง้าของผลผลิตหรือว่าตามเหง้าของพืชพันธุ์ที่เฮาได้ปลูก ดึงหญ้าถอนหญ้าออกเนาะค่ะ ในส่วนที่จอบเฮาบ่สามารถที่สิใช้ได้เนาะค่ะ เพราะว่าอาจจะเฮ็ดให้ต้นพันธุ์ของเฮาเสียหายเนาะค่ะ เฮาก็เลยต้องใช้มือของเฮานี่แหละค่ะ ในการซอยเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีบ้างนะคะ สำหรับการที่เฮ็ดเกษตร เวลาว่างเฮาก็ได้มาเบิ่ง เพราะว่าการทำเกษตร เฮาบ่ได้เฮ็ดเฉพาะเกษตรอย่างเดียว เฮาก็มีการค้าขายควบคู่นะคะ แล้วก็มีงานกิจกรรมของหมู่บ้าน ของจังหวัดอำเภอ เพราะว่าเฮาก็เป็นจิตอาสาเนาะค่ะ ก็เลยต้องหลายๆแนวหลายๆอย่าง ในส่วนที่เห็นนี่ก็คือว่าเป็นการทำภายในครอบครัวเนาะค่ะเนาะ บ่มีการว่าจ้างแรงงานใดๆ เพื่อลดต้นทุนเนาะค่ะ ในการทำเกษตรในแต่ละรอบ ในแต่ละรอบ เฮาก็เฮ็ดในเฉพาะสิ่งที่เฮา แฮงที่เฮาไหวเนาะค่ะ บ่ต้องไปฝืนเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดได้ส่ำใดเฮาก็เอาส่ำนั้น เฮาก็สิบ่มีการเพิ่มต้นทุนขึ้นไปอีก เอาตามแฮงที่เฮามีเนาะพี่น้องเนาะ เอา คลิปนี้ก็มาฝากพี่น้องเกี่ยวกับการทำเกษตรแบบผสมผสานเนาะค่ะเนาะ เพื่อสิเป็นแนวทางในการเฮ็ดเกษตรบ้านๆ แบบใช้พื้นที่หรือว่าผลผลิตของเฮาในการตัดสินใจ สังเกตการณ์ในการดูแลของเขาเนาะค่ะเนาะ เฮาจะบ่ได้เน้นสารเคมีเนาะค่ะ คือว่าปลูกกะส่วนมากกะบ่ค่อยมีปัญหาหลายนะคะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ปลูกแบบเชิงเดี่ยวนะคะ เฮาสับเปลี่ยนผลผลิตไปตลอดเนาะค่ะเนาะ หน้าแล้งพื้นตรงนี้เฮาก็ปล่อยทิ้งว่างเนาะค่ะ ทิ้งว่างแล้วก็ได้นำงัวเนาะค่ะเนาะ มาปล่อยเลี้ยงเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาบ่มีระบบน้ำในการใช้เนาะค่ะ เฮาบ่ได้เจาะน้ำบาดาลในตรงพื้นที่นี้นะคะ พื้นที่นี้ก็จะประมาณไร่กว่าๆล่ะค่ะ หรือเกือบ2ไร่ประมาณนั้นเนาะค่ะ ก็เลยช่วงแล้งก็จะปล่อยทิ้งว่าง เอางัวมาปล่อยกินเล็มหญ้าเนาะค่ะ แล้วก็ได้อันประโยชน์จากงัวของเฮาก็คือว่ามูลของเขาเนาะค่ะ เขาจะขี้ไว้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็บ่ได้ใช้ในตรงนั้นค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณเนาะค่ะเนาะ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบเนาะค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์บางอย่างที่สินำไปปฏิบัติสำหรับหลายๆท่านหลายๆคนเนาะค่ะเนาะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ในทางอันเพจเนาะค่ะ เอ้ย ในทางช่อง YouTube เนาะค่ะเนาะ ก็มีเพจของเจ้าของคือกันค่ะ ก็เป็นเพจสวนรุ้งภูพานนี่แหละค่ะ แต่ว่าถ้าเป็น YouTube ก็จะเป็นเติมอินดี้ชาแนลเข้ามาเนาะค่ะเนาะ เพจกับ YouTube จะชื่อเดียวกัน แต่จะต่อแค่ชื่อของ YouTube อินดี้ชาแนลนะคะ เป็นการทำเกษตรแบบบ้านๆ สไตล์สวนรุ้งภูพานนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปนะคะ สวัสดีนะคะ